สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ยุ่งจะพามาดูวิธีการใช้ค่ะ ปุ่มเครื่องหมายคำถามปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่มีมาให้ค่ะ กับจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์4ทุกรุ่นเลย ปุ่มนี้นะคะ ถ้าใครค่ะมีคำถามสงสัยนะคะ อยากรู้ว่าปุ่มที่อยู่ในตัวจักรทั้งหมดที่อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะคะ มีหน้าที่ไว้สำหรับทำอะไรนะคะ ให้ใช้เครื่องหมายคำถามแล้วก็กดไปที่ปุ่มนั้นได้เลยค่ะ สมมุตินะคะ ยุ่งอยากรู้ว่าปุ่มด้านบนปุ่มนี้ค่ะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้สำหรับทำอะไรนะคะ เพียงกดเครื่องหมายคำถาม ตัวหน้าจอก็จะขึ้นเป็นกรอบสีฟ้าให้เราค่ะ แล้วก็กดตัวปุ่มที่เราต้องการรู้ได้เลยนะคะ ว่าปุ่มนี้เอาไว้ใช้สำหรับทำอะไรค่ะ ซึ่งปุ่มที่ยุ่งกดเมื่อกี้นะคะ เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับปรับความตึงได้ค่ะ จะมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เรานะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ปุ่มอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดเครื่องหมายคำถามได้เลยค่ะ อย่างเช่นให้กดเครื่องหมายคำถามก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ่มที่เราต้องการรู้ได้เลยค่ะ ปุ่มนี้เป็นตัวปุ่มที่เอาไว้สำหรับลดฟันจักรนะคะ เป็นการบอกฟันจักรค่ะ ถ้าเรามีคำถามสงสัยค่ะ เกี่ยวกับลายตะเข็บลายเย็บเพิ่มเติม เราก็สามารถกดได้เลยนะคะ ปุ่มนี้เป็นแฟ้มสำหรับฟังก์ชันลวดลายอะไรนะคะ ตัวนี้เขาก็จะอธิบายบอกเราเป็นภาษาอังกฤษเลย มองง่ายมากๆเลยค่ะ